เช้ามาก็ลากกลับ คันนี้น่าจะลากกลับ คันเล็กๆลากคันใหญ่ๆยาวๆ น้ำกำลังขึ้นเลยนะเนี่ย เช้านี้ก็อยู่กับริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนเดิมนะครับ มาชมบรรยากาศสวยๆงามๆริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มาเบิ่งเรือลาก เรือน้อยลากเรือบรรทุก ของ ครับกำลังลากกลับลากมาแล้วก็ลากกลับลากกลับแล้วก็ลากมาลากมาแล้วก็ลากกลับ เป็นสัจธรรมของชีวิตของมนุษย์ เมื่อมีพบก็ต้องเมื่อมันก็ต้องมีจากมีจำพลากมีจากกันมีพากกัน เรื่องธรรมดา ถึงเวลากลับก็กลับ ชีวิตให้เขาจูงหลางสิบ่ เขามีอย่างเป็นของตัวเองเลยบ่เนี่ย บ่มีเครื่องบ่ บ่มีแห้งบ่ ตาย ริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยา มายืนดูก็พบเจอทุกวัน ลากสินค้าลากมาแล้วก็ลากกลับ ลากมาแล้วก็ลากกลับ ที่ลากมาแต่เช้าเช้าทั้งคืนน่ะเสียงลากทั้งคืน กลางคืนมาเบิ่งบ่ได้ย่าน มืดหลายมันจะย่าน ลากกลับละ ลากมาแล้วก็ลากกลับลากกลับแล้วก็ลากมาลากมาแล้วก็ลากกลับ เป็นวัฏจักรชีวิต หมุนเวียนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ก่อนจะสิ้นลมหายใจ ก็สู้กันต่อไป สู้ๆทุกคนสู้ๆนะครับ